Hey, hey, baby, you've been on my mind. I knew you for a long time, but I've been thinking maybe that you should know.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเที่ยวสบายสบาย Style The Act ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปยังสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ที่น่าสนใจทั่วเมืองไทย และในตอนนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ที่สุนทรีแลนด์แดนตุ๊กตาอีกเช่นเคยค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะเนว่าเนนั่งอยู่สองคนนะคะ นี่ค่ะ กินแรงน้องตลอดเลยค่ะ พี่ตู่คะเปิดรายการแล้วค่ะมัวแต่มองเมนูอาหารวางก่อน
อะไร
สวัสดีคุณผู้ชมก่อนค่ะ
เอาเปิดรายการละ
เปิดแล้ว เออ
เอาเอา
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เนี่ยตลอดค่ะ กินแรงน้องตลอดแล้วนี่มองเมนูอาหารนี่คือยังไงคะ
ก็คือไม่ใช่ค่ะคุณผู้ชมก็คือว่าเวลามาเนี่ยคือ
อืม
เราก็ต้องสังเกตให้ทั่วใช่ไหมอ่าอันนี้ก็คือในอีกมุมหนึ่งของสุนทรีแลนด์ก็จะมี
อ๋ออืม ใช่ เออ
ร้านอ่ากาแฟ
ใช่อย่างที่เรานั่งอยู่ข้างหน้านี่เครื่องเครื่องดื่ม่นี่น่าอร่อยเมื่อกี้สั่งไปแล้วนะรออยู่
ใช สั่งอะไรไป
สั่งลาเต้ไปคาราเมลลาเต้อะน่ากินจังแต่เดี๋ยวก่อนนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเราได้ทานอาหารไปเรียบร้อยแล้ว เออ แต่พี่ตู่มองเมนูอาหารอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม ไม่รู้ว่ายังไงเหรอ
หิวอะยังไม่อิ่มเพราะว่าอะไรน้องเนยก็คือว่าเมื่อกี้เราเดินไป
อ่า
คือเหลืออีกเยอะเลยเอางี้ดีกว่า
เหลืออีกเยอะเลย
อ่า แล้วเราก็แบบใช้พลังงานแคลอรี่สูงเราก็ต้องแบบเติมพลังงานไป
อ๋อ นี่เขาเรียกว่าแถค่ะ แต่เดี๋ยวกันนะคะ ตุ๊กตาเออแว่นกระตรงกระต่ายนี่แย่งซีนมากเลยค่ะ
อ๋อ
เอาเป็นว่า
อ๋อ
เนว่ากินไม่ทันแล้วแหละพี่ตู่เพราะเราทานกันไปแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องไปตามหาแขกกิติมศักดิ์ที่พี่สุนทรีเนี่ยเขาแนะนำให้พวกเราว่าจะพาเราตามติดแล้วก็เดินอีกสิบสามโซนที่เหลือ
น้องเนยสิบสามโซน คือว่าพี่แบบยังไม่อิ่มแล้วแบบไม่มี
อย่าส่งสายตาอ้อนวอน
ไม่มีแรงอะค่ะคุณผู้ชมคือแบบมันต้องแบบได้รับน้ำตาล คือแบบเติมพลังงานนิดนึงคือแบบ
หืมโอเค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  โอเคโอเคหนูเข้าใจแล้วค่ะ คือพี่ตู่จะให้เนยไปตามหาคนเดียวใช่ไหมคะ
ไม่คือคือไม่ใช่อย่างงั้นคือ
เอาตรงๆเลยค่ะพี่ใช่หรือไม่ใช่คะ
นิดเดียว
นิดเดียวนี่คืองั้นไปด้วยกันไหมคะ
เออเอางี้ละกันเดี๋ยวพี่ศึกษาเมนูพี่จะได้บอกคุณผู้ชมได้ว่า
นั่นไง นั่นไง มาแล้วค่ะ
อะไรอร่อย
อืมโอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะ หนูเป็นน้องค่ะ เป็นน้องก็ต้องยอมพี่นะคะ พี่แก่กว่าก็เงี้ยค่ะ ให้เขานั่งพักลงพักล่างกันก่อนเดี๋ยวเนยไปลุยหาคนเดียวดีกว่าค่ะ ว่าแขกกิตติมศักดิ์คนนี้จะเป็นใครไปเลย นั่งรอแล้วอย่ากินแรงน้องนะ รีบตามมานะ
อ๋อ ก็คือทำงานไงทำงานแต่ว่าคนละที่มันจะได้เสร็จไวๆเข้าใจไหมคะอืมคุณผู้ชมกินกันต่อค่ะ คุณผู้ชม รอน้องเนยตั้งชั่วโมงกว่าแล้วอะ ไร้วี่แวว ไปตามน้องเนยกันดีกว่าค่ะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ย แอบไปเดินคนเดียวแง่ๆเลย ไม่ได้ค่ะ น้องเนยจะไปคนเดียวไม่ได้ เราต้องไปแย่งซีนค่ะ ไปค่ะ
ช่วง Trip and Trick ในครั้งนี้นะคะเนยจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับน้องตัวแทนวัยรุ่นคนหนึ่งค่ะ ที่เรียกได้ว่าตอนนี้กระแสเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียหรือว่าเทคโนโลยีต่างๆที่กำลังมาแรง แล้วก็โทรศัพท์มือถือเรียกได้ว่าเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญในชีวิตมากๆเลย เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับเธอกันว่า แต่ก่อนหน้านี้ที่เธอเคยเป็นคนที่ติดโทรศัพท์มากๆ แต่ทำไมตอนนี้เธอสามารถที่จะละลดได้บ้างแล้ว แล้วก็สามารถเข้าอยู่กับสังคมได้ ใช้ชีวิตได้อย่างดีเยี่ยมเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเธอกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อลูกเกดศิริลักษณ์พงศิริค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยขอถามน้องลูกเกดก่อนว่า ได้ข่าวว่าชนะการประกวดหนึ่งในหกคนสุดท้ายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ของแคมเปญอะไรเอ่ย
เอ่อ Samsung Mobile Talent Thailand
แคมเปญนี้เป็นแคมเปญเกี่ยวกับอะไรเหรอคะ
เป็นการเฟ้นหานักศึกษาสาวที่สนใจในเรื่องเทคโนโลยีมือถืออะค่ะ
แสดงว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่มีความสนใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีของมือถือ แสดงว่าต้องเคยเป็นคนที่ติดโทรศัพท์มือถือมากๆเลยแน่ๆเพราะอะไรเอ่ย
ติดมากๆเลยค่ะ ยอมรับว่าเอ่ออย่างเช่นแบบก่อนนอนเนี่ยเล่นไลน์ตื่นขึ้นมาเปิดเฟซบุ๊ก
อืม อืม เออ
อ่าใช่
คือเรียกได้ว่าสองโปรแกรมนี้นี่เป็นโปรแกรมยอดฮิตแล้ว แล้วก็ Instagram อีกอันหนึ่ง
ใช่ใช่
สำหรับตัวเราแล้วเนี่ยการใช้เทคโนโลยีอะไรพวกเนี้ยรู้สึกว่ามันเป็นข้อดียังไงอะคะในการทำไมถึงเป็นคนที่ติดอะเพราะอะไรเอ่ย
มันทำให้เราอ่าทันโลกปัจจุบันได้ใช่
อืมอา
แล้วก็ติดต่อกับเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันเร็วแล้วก
ประหยัดค่าโทรศัพท์
็ ใช่
เออ
อย่างไลน์อย่างเงี้ยโทรฟรีได้
เออ ใช่ๆๆมีฟรีคอลอะส่งรูปได้
ใช่ส่งรูปได้อะไรได้ ก็เลยคิดว่าอืมเนี่ยดีละ สามารถติดต่อกับคนรอบข้างได้อย่างรวดเร็วเราก็เลยชอบ
แล้วก่อนก่อนที่จะได้รับตำแหน่งเนี่ยได้ศึกษาเกี่ยวกับเทคโนโลยีมามากพอสมควรหรือเปล่า
เอาตรงๆเลยเนี่ยก่อนที่จะมาเข้าร่วมอ่าสนุกอ่าแคมเปญนี้นะคะไม่เคยสนใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีมือถือเลยเล่นอย่างเดียว
อืม เออ
เล่นเล่นไลน์เล่นเฟซบุ๊กอย่างเดียวเลย
ก็คือเล่นแต่ว่าคือเป็นคนติดโทรศัพท์เนี่ยแหละแต่ก่อนหน้าเนี้ยที่เราเป็นคนที่ไม่ได้รู้จัก
ติด
ศึกษาไม่ได้ศึกษาเกี่ยวกับแอปพลิเคชันต่างๆเลยก็คือได้แค่เล่นสักแต่เล่นเอาอย่างงี้ดีกว่าเหมือนคนทั่วไปในปัจจุบันนี้ก็มีนะคะเยอะเหมือนกันที่แบบ
ใช่
เออเล่นอย่างเดียวเล่นแต่ก็ไม่รู้ว่ามันมันจะมีผลดีผลเสียยังไงแต่พอเราได้เข้ามาร่วมโครงการได้ร่วมแคมเปญและได้เป็น เรียกได้ว่าชนะการประกวดหนึ่งในหกคนเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงและทำให้เรารู้จักฟังก์ชันของมือถือมากขึ้น เราเอาปรับมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันยังไงบ้าง
ค่ะก็อย่างเช่นเอาใกล้ตัวเลยนะคะ เฟซบุ๊ก
อา
เฟซบุ๊กนี่คือเราคุยกับเพื่อนคุยกับพ่อแม่อย่างเงี้ยค่ะ เราคุยเสร็จแล้วจากที่แต่ก่อนอะคุยพร่ำเพรื่อค่ะ
อืม
คุยแบบไม่รู้จักเวล่ำเวลา
อืม
แต่ทุกวันเนี้ยเราก็จะแบบว่ามาแบบว่าคุยแค่เรื่องที่จำเป็นเปิดดู
อืม
New Feed อัปเดตแค่เรื่องแบบจำเป็นแค่นั้น
คือเพราะว่าตัวเฟซบุ๊กมันเป็น Social Media ที่ไวมาก
ไวมาก
เพราะถ้าเราโพสต์เรื่องส่วนตัวไปปุ๊บทั้งโลกรู้อย่างแน่นอน
ใช
อันนี้เลยทำให้พอเรารู้รู้แบบนี้ปุ๊บมันทำให้เรา
่
save ตัวเองมากขึ้นในการโพสต์ข้อความแต่ละข้อความเพราะมันไวไวมากๆเลยในการที่จะแบบจะไปไหนหรือว่าจะพูดอะไรคือทุกคนจะรู้อะเพราะว่าบางทีเราเรากด
ใช่ใช่
Public ไงใช่ไหมคะมันก็จะมีอย่างตัวเฟซบุ๊กมันก็จะมีทั้ง Public เป็นแค่พอคนที่เป็นเพื่อนเราที่รู้หรือว่าเราคนเดียว
ใช
อ่าอย่างนี้นี่เองตัวเกดเนี่ยก็เป็นคนที่ติดโทรศัพท์อย่างหนึ่งอย่างนี้มีแอปพลิเคชันหรือว่ามีอะไรที่ที่น่าสนใจหรือว่าเด่นๆเนี่ยชอบคือใช้แอปพลิเคเปิดมือถือมาต้องแอปพลิเคชันเนี่ยแหละที่จะแนะนำให้เพื่อนๆไหมคะเพราะบางคนบอกมองว่าเด็กติดโทรศัพท์นี่เป็นเด็กที่แบบทำแต่เรื่องไร้สาระมีอะไรที่เราจะเออมีอะไรที่จะแบบแชร์ไหมหรือว่าแก้ต่างแทนเด็กวัย
่ แชทอย่างเดียวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม คือต้องยอมรับว่าเกดเนี่ยเป็นคนที่ชอบทานขนมหวาน
อืม
ตะเวนกินแบบหลายๆร้านนะคะเนี่ยแถวพระนครปิ่นเกล้านี่กินมาหมดแทบทุกร้านแล้วก็เลยมีแอปพลิเคชันโดนใจแอปพลิเคชันโปรดมากซึ่งคิดว่าหลายๆคนก็มีนะ
อืม
ชื่อว่าแอปพลิเคชันวงใน
วงในอ๋อเคยได้ยินเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับพวกร้านอาหารอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะซึ่งอ่าแอปพลิเคชันนี้นะคะเราสามารถที่จะโพสต์รีวิวถึงร้านอาหารที่เรากำลังทานอยู่ได้อืม
อืม อืม และที่สำคัญนี่คือเขามีเส้นทางบอกด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะเราสามารถขอเส้นทางจากจุดที่เราอยู่เนี่ยไปร้านอาหารที่เราอยากจะไปได้ด้วย
เรียกได้ว่าบางคนบอกว่าที่ที่เราเล่นโทรศัพท์นี่ไม่ใช่อะไรกำลังหาร้านอยู่ค่ะที่เกดเล่นถ้าคนเห็นเกดเล่นโทรศัพท์นี่ไม่ได้แชทอย่างเดียวนะคะกำลังหาร้านว่ามีร้านอาหารอันไหนที่น่าสนใจเอออยากจะไปอะไรเงี้ยและอย่างนี้อยากจะให้ลูกเกดแนะนำเพื่อนๆบางบางหลายๆคนใครอีกหลายๆคนที่เขายังรู้สึกว่าเขายังใช้โทรศัพท์ไม่เป็นอ่ะคือบางทีใช้โทรศัพท์ไม่ไม่เป็นไม่ได้หมายความว่าคุณเล่นไม่เป็นนะแต่หมายถึงใช้ไม่ถูกไม่ถูกวิธีอย่างเงี้ยเราตัวเราที่เคยเป็นคนหนึ่งที่เคยเป็นติดโทรศัพท์งอมแงมเลยเรามีวิธีการเปลี่ยนยังไงคะให้กลับมาเป็นแบบใช้บ้างใช้เพื่อยามจำเป็นอะไรเงี้ยเราใช้ยังไงเอ่ยใช้เทคนิคยังไง
ใช้ถูกเวลา เอ่ออยากจะบอกเลยนะคะว่ามีครั้งหนึ่งเนี่ยคือเราเล่นมือถืออยู่แล้วเพื่อนของเราเขาไม่ได้ใช้สมาร์ทโฟนอะ
อืม
เขานั่งเหงาอยู่อะแล้วจนเขาพูดขึ้นมาครั้งหนึ่งว่านี่เรียกมาเนี่ยเออจะให้มานั่งดูเล่นมือถือเหรอเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เดินไปเลยเราก็เลยรู้สึกขึ้นมาว่าเออเรามีเพื่อนนะ
อ่า เออ
ทำไมเราไม่คุยกับเขาล่ะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่า
ใช่
อืมเราควรจะเล่นแค่จำเป็นตอนที่เราอยู่กับเพื่อนเราเรียนหนังสือเราอยู่กับพ่อแม่เราควรที่จะวางไว้ก่อนหรือไม่ก็ปิดเสียงไว้
อืม
ไม่ให้มีเสียงแบบเตือนขึ้นมาอย่างเงี้ยเพราะว่าเวลาที่มีเสียงเตือนเราก็จะแบบ
เราจะอ่ะเอ้ยอยากจะหยิบขึ้นมาละใครส่งอะไรมาอะไรอย่างงี้
จับอุ๊ย ใช่ใช่ ใช่ค่ะก็เราก็จะปิดเสียงพวกโซเชียลมีเดียไว้ อาจจะแค่เปิดแค่เสียงเอ่อคนโทรเข้าโทรออกแค่นั้น
เออ
แล้วก็หากิจกรรมทำอย่างอื่นบ้าง
อืม
อย่างเช่นชวนเพื่อนไปกินข้าวดูหนังใช้เวลาอยู่กับเพื่อน
อืม
กับพี่กับพ่อกับแม่มากขึ้น
อ่า
แล้วช่วงเวลาที่เรามีคนคุยด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เชื่อเลยว่าหลายๆคนคงจะไม่จับมือถือมาแล้วก็คุยไปด้วยคุยไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช่
ใช่
อ๋อนี่ก็คือเหมือนกับก็คือเป็นเทคนิคง่ายๆก็คือขอให้ปิดเสียงโทรศัพท์ไว้แล้วกันอะไรเงี้ยจะได้ไม่เพราะบางคนพอได้ยินเสียงตึ้งหรือเสียงอะไรสักอย่างนี้ก็จะแบบคว้ามือถือเรียบร้อยแล้ว
อืม ขวาเลย
ก็เรียกได้ว่าเราก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับเทคนิคต่างๆนะคะเกี่ยวกับการใช้โทรศัพท์ก็คือมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะ
ใช่
สำหรับโทรศัพท์มันก็ดีตรงที่ว่าเราสามารถอย่างที่เขาเคยพูดพูดกันว่ามันสามารถ contact กับคนไกลต่างแดนทำให้เราได้ใกล้กันมากขึ้น
ใช่
แต่อีกปัญหาหนึ่งก็คือทำให้คนที่ใกล้ชิดเราเนี่ยห่างกับเราไปอีก
ใช
ดังนั้น่บางบางคนอาจจะรู้สึกว่างั้นเราไม่ต้องมาเจอกันไหมซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะเพราะว่าเหมือนกับว่าเราก็ควรจะต้องเลือกใช้ให้ถูกวิธีนะว่าโทรศัพท์ควรจะใช้ยามจำเป็นใช้ในกรณีที่ เหมือนเหมือนกับว่าจำเป็นจริงๆใช้ให้ถูกเวลาแล้วก็ใช้ให้ถูกวัตถุประสงค์ของมัน
ใช้ถูกเวลา ใช่ใช่
คือเว็บไซต์ต่างๆ หรือว่าไม่ว่าจะเป็น Facebook หรืออะไรก็ตามนะคะแอปพลิเคชันต่างๆ เกมต่างๆ ทุกอย่างมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียก็อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยลองคิดนิดนึงไต่ตรองนิดนึงว่าเราใช้อย่างถูกวิธีแล้วหรือยัง แล้วทุกอย่างมันจะทำให้เราเหมือนกับว่าได้รับประโยชน์จากมันอย่างเต็มที่จริงๆ ถ้าเราใช้อย่างถูกวิธี วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องเกดมากๆที่มาพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ความคิดดีๆ บางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้เราก็เคยทำนะแต่ทำไม่ได้อาจจะลองดูมันก็ต้องใช้วินัยของตัวเองด้วยเข้าช่วยด้วยเช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องเกดมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง นวัตกรรมแห่งความสวยงาม ลดริ้วรอยแห่งวัย รักษาสิวเสี้ยน จุดด่างดำบนใบหน้า ทำให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใส ใช้ภายในชุดเดียวเห็นผลได้อย่างชัดเจน
เอาละค่ะคุณผู้ชมเนยก็เดินมาถึงตรงจุดที่พี่สุนทรีบอกนะคะว่าจะมีไกด์พาเราเข้าไปเดินชมอีก สิบสาม โซนที่เหลือค่ะ อืม แต่ว่าเออยู่ไหนนะ อ่ะนี่ไงคะเจอแล้ว สวัสดีค่ะ โอ้โห นั่งกันเต็มเลย คนคนไหนเอ่ยที่จะพาเนยกับพี่ตู่ไปเดินชมคะ โอ้โห ไม่ต้องแย่งกันค่ะ ไม่ต้องแย่งกัน เสียงสนั่นหวั่นไหวโอเคค่ะ เดี๋ยวเนยขอคุยกับพี่ๆเขาก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างในค่ะ ยังไงนะ ให้ไปทางนี้เหรอคะ อ๋อ โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เนยก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเนยเปลี่ยนชุดไงก็พี่สุนทรีอะค่ะเขาบอกว่าให้เนยเปลี่ยนชุดเป็นชุดนี่ค่ะน้องกระต่ายน้อยเพื่อที่จะให้ซึมซับเข้าถึงบรรยากาศและเนยเองเนี่ยแหละค่ะจะเป็นไกด์กิตติมศักดิ์พาเดินชมทุก เรียกว่าทุกโซนอย่างแบบ รู้ทุกซอกทุกมุมเลยดีกว่าเออแต่ก่อนอื่นนะเนยขอตัวไปแอบพี่ตู่กันนะคะเพราะยังไงพี่ตู่ก็ต้องเดินตามหาเนยแน่ๆเลยค่ะเพราะเนี่ยเนยอะออกมาเกือบชั่วโมงแล้วล่ะค่ะไงเขาต้องตามไปดูข้างในแน่เลยไปเลยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เนยก็เข้ามาอยู่ด้านในแล้วนะคะเดี๋ยวขอหามุมก่อนนะคะว่าจะแอบพี่ตู่มุมไหนดี
อุ้ยคุณผู้ชมคะ มีอะไรจะบอกค่ะ นี่นะคะ ตู่ได้แอบน้องเนยมานะคะ หลังจากที่น้องเนยได้หนีเราไปนะคะ นี่เลย แปลงกายเป็นกระต่ายนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เราจะไปแอบย่องย่องดูบ้านตุ๊กตาคนเดียว ปล่อยน้องเนยไปก่อนให้น้องไปไปก่อนเลย เฮ้ย
อ้าว
ทำไมไปแอบเปลี่ยนชุดแล้วอ่ะ
ทำไมใส่ชุดเหมือนกันน่ะเดี๋ยวก่อน
โอ๊ ยไม่ยอมอ่ะเราคิดว่าเราเปลี่ยนก่อนนะ
ก็พี่สุนทรีบอกว่าให้เนยเป็นไกด์อะแล้วนี่อะไรเนี่ย
เอ้า ก็เขาก็มาบอกให้พี่เป็นไกด์เหมือนกันน่ะ
โอเคโอเคงั้นเราก็เป็นไกด์ด้วยกันทั้งคู่เลยแล้วกันเดี๋ยวเราไป
อะไรเนี่ย
ต่ออีกโซนที่เหลือดีกว่า
ได้แล้วแต่งเป็นอะไรวะแต่งเป็นอะไร
เขาเป็นกระต่ายน่ารัก
ใครนำใครอะทีเนี้ย
ไปด้วยกันเลยแล้วกันไปไปเลยค่ะ
หิวน้ำมากเลยขอบคุณมากค่ะ มารยาทดีมากเลยอะค่ะ
ตลอดเลยค่ะ
มีแบบ
น้องไม่ทันไม่ทันเลยค่ะ
คุกกี้ไหมคะ
แม่คะกลับก่อนนะคะโอ้บ๊ายบายโอ้โห
อ๋อ
นี่เหมือนตำนานฟาโรห์เลยค่ะคุณผู้ชม
ใช่แล้วค่ะ
โห
อุ๊ย
มีมัมมี่ด้วยอ่ะ
เดี๋ยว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 แป๊บนึงพี่คุยกับเพื่อนแป๊บนึง อ๋อพอดีว่าจะขอกู้ เงินนะคะเมื่องวดที่แล้วใช้ไม่พอค่ะแล้วพอดีว่า หมอนหมอนหมอนก็ขาดนะคะ
ไปดีกว่าไม่อยากโดนหางเลขค่ะ
โอ้ยเกือบไปแล้วเนี่ย
น่ารักมากเลยค่ะคุณผู้ชมดูสิคะ โอ้โห นี่เราก็เดินกันครบ สิบห้า โซนแล้วนะคะพี่พี่ตู่ เรียกได้ว่าใหญ่มากๆแล้วก็เยอะจริงๆเอาละค่ะ
พี่ไม่ไหวแล้วอะน้องเนย
เดี๋ยวเนยกับพี่ตู่ขอตัวไปเปลี่ยนชุดและเดี๋ยวเราจะออกไปทำกิจกรรมอย่างหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยว่าทุกคนมาแล้วควรจะต้องทำ
อะไรอ่ะ
เพราะกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่เรียกได้ว่าเป็นการโชว์การสร้างสรรค์ผลงานด้วยตัวของคุณเองค่ะคุณผู้ชมแหมเรียกได้ว่าเจ๋งมากๆเรื่องเกี่ยวกับตุ๊กตาเราก็ต้องทำอะไรเกี่ยวกับ นี่จะบ่นอีกนานไหมคะ จะทำไหม เออ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเนยกับพี่ตู่ขอตัวไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกัน เออดูร่าเริงขึ้นมาทันทีเลยนะ
โอเค ป้า
บาย
อ้าว บอกให้คนอื่นนี่แต่ตัวเองนอน
Hey, hey, baby, you've been on my mind.
อ๋อไม่เป็นไรอะค่ะตัวเรา
โอ
I knew you for a long time,
เค ค่ะไปเลยค่ะ
but I've been thinking maybe that you should know. Yeah. Hey, hey, baby, can we compromise? I really want you to be mine.
และตอนนี้เราก็อยู่ที่โซน
การทำตุ๊กตาด้วยตนเอ
โอ้โหเรียกได้ว่าเมื่อกี้เราไปเก็บข้อมูลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า
ง ใช่แล้วค่ะ
ตุ๊กตาแต่ละโซนของเขาสิบห้าโซนน่ะมีแบบไหนบ้าง
ใช่แล้ว
คราวนี้เราก็จะมาทำโชว์ฝีมือดีกว่าพี่ตู่ว่าความเป็นศิลปะของเราสอง
ใช่แล้วค่ะ
เออไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่เลยแต่ไงก็สู้ค่ะเข้าไปดูข้างในเลยดีกว่าว่าจะมีอะไรที่แบบให้เราตกแต่งตุ๊กตาเราเองบ้าง
บุกค่ะ บุกบุกเราต้องบุกนะคะ
But you say you're just a friend. Yeah, you say you're just a friend. Hey, hey, baby, we've been on the phone, spending time together alone. But every time we talk, the words don't come out right. Hey, hey, baby, when I look in your eyes, I can tell you're holding something inside. I be thinking about you. I be thinking about me. I wanna be your everything. I wanna be the one you need. So tell me where you've been all my life. Gonna make you mine tonight. Hey, baby,
เย้ ในที่สุดเราก็ได้ตุ๊กตาทำมือทำด้วยตัวเองไง
ใช่แล้ว
บ่งบอกความเป็นตัวเองมากคือถ้าใครไม่รู้ว่านี่ของเนยนี่ในโกรธจริงๆอะค่ะ เพราะว่าชื่อนี่แบบเต็มเลย
เหมือนกันค่ะ ด้านนี้นะคะ ข้างหน้านี่อาจจะดูว่าธรรมดานะคะ แต่ข้างหลังนี่ค่ะ เราจะโชว์ความเยอะนะคะนี่
นี
่ มีภาษาอังกฤษนะคะ
บางคนงงเอ๊ะพี่พี่ตุชื่อตุเอากลับด้านอีกเออ
อ้าวผิดด้าน โอ้เป็นมุกเป็นมุก
เขาบอกว่าชื่อตุแต่ทำไมครีมดีคืออะไรคะ
ครีมดีนะคะ ก็คือว่า
ไม่ค่ะ ไม่ให้โฆษณา <laughs> เอาละค่ะ
อ๋อชื่อครีมค่ะ
เออ ชื่อครีมเนาะอันนี้ก็คือเป็นของที่ระลึกดีกว่าเรียกได้ว่า
ทีละทึก
ก็อย่างที่ถ้าใครนะคะ มาที่สุนทรีแดนสุนทรีแลนด์แดนตุ๊กตาแห่งนี้เนี่ยก็สามารถเข้ามาเรียกได้ว่ามาทำตุ๊กตาด้วยตัวเองได้เขาก็จะมีอย่างมากมาย
ค่ะ ใช่แล้ว
อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในตัวอย่างก็คือเป็นตุ๊กตาหมีเลยก็ได้
ใช่ค่ะ
หรือจะเป็นตุ๊กตาเด็กเป็นหมอนอย่างที่พี่ตู่ทำก็ได้เช่นเดียวกันก็คือทำออกมาเป็นสไตล์ของตัวเอง
ค่ะ ใช่แล้ว อย่างที่เห็นนะคะ ไม่มีแค่หมีสิมีหมอนด้วย
ใช่มีหมอน มีอะไรก็คือสามารถเอา อันนี้คือเขาคิดถึงล่วงหน้าว่าจะเอาไปนอน คือมันบ่งบอกของความเป็นตัวตนนะคะ อย่างของเนยเนี่ยคือแบบน่ารักใสๆนะคะ เด็กๆเออ
<laughs> เบาๆ อันนี้นะคะ
อันนี้ก็เว่นๆอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดนะ <laughs> เออ
อุ้ยเขาก็มีความน่ารักของเขาอะ
แต่ที่พิเศษกว่านั้นคืออะไรรู้ป่ะพี่ตู่คือว่าเราซื้อแค่เฉพาะตัวแบบอย่างเงี้ย
อะไรคะ
ซื้อตุ๊กตา ซื้อแค่หมอน
ใช่ใช่
แต่ของอุปกรณ์ทุกอย่างที่มีหมวกเหมืองนี่ฟรีหมดเลย
ฟรีเมื่อกี้แบบแอบตกใจนิดนึง อุ้ยเท่าไหร่เนี่ยพอดีพี่เขาบอก
เออ
อ๋อ ทุกอย่างฟรีหมดเสียแค่
ค่าหมอน
ใช
ค่าตุ๊ก่ตา เสียแค่ค่าตัวแบบอะ
ใช่ จริง ๆแล้วเนี่ยน้องเนย
โอ้โห
ตัวแบบอย่างเดียวเนี่ย ถ้าสมมติขายตามที่อื่นที่ไม่ใช่ที่นี่
ใช่
ที่ไม่ใช่แหล่งเนี่ย ไม่ใช่ราคานี้เหมือนกันนะ
อืม
ไม่ใช่เลย
ดังนั้นเนี่ยก็คือมา มา มาที่นี่ก็อาจจะมาเที่ยวชมตุ๊กตาเป็น inspiration แล้วก็มาทำตุ๊กตาที่เป็นของตัวเองได้นะคะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
นี่น่ารักไหมบายเนี่ยเป็นแฝดกันมาด้วยกัน
I wanna be your everything. I wanna be the one you need. So tell me,
โอ้โห เรียกได้ว่าวันนี้นี่เต็มอิ่มสุดๆเลยค่ะคุณผู้ชม แต่เอ๊ะ พี่ตู่คะ พี่ตู่หายหายไปอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม พี่ตู่อยู่ไหนเนี่ย
เจ๋
อุ้ย
โอ้เขาไม่ได้หายไปไหนหรอก ไม่ใช่คนอู้งานเอามาจากไหน
อ๋อจ้าตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะ
อื
เอาเป็นว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างพี่ตู่คะมาเที่ยวที่นี่
ม เออจริงๆแล้วนะจะบอกว่าความสนุก
อืม
ความรู้
อืม
ความคิดสร้างสรรค์
อืม
และก็การประดิษฐ์ที่แบบ ที่ทำแบบ สวยๆงามๆอ่ะเออก็คือครบครันเลยค่ะ
อ่า โอ้โห เรียกได้ว่าครบเลยทีเดี่ยวดีกว่า
ใช
และอย่างนี้เนี่ยเดินมาทั้งหมด สิบห้า โซน ชอบโซนไหนที่สุด ออกมาคุยกันข้างหน้าไหม
ใช่
รู้สึกคอเคล็ดอะ เออเอามามามา
<laughs> รู้สึก รู้สึกเหมือนแบบ
นั่งนี่ก็ได้มา
เออ
เออ เออยืนตรงนี้อ่ะ
นี่อ่าได้ไหมคะได้ไหมคะอ่า
เป็นยังไง เอาไม่ต้องโพสท่าค่ะ ไม่ต้องโพสท่าแหม ตลอดเลยค่ะเอาเป็นไงชอบโซนไหน
<laughs> จะบอกจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะประทับใจทุกโซนนะแต่โซนที่ชอบที่สุดก็คือแบบ
อืม
<laughs> นางสาวไทย เอ้ยไม่ใช่นางสาวไทยสิอะไรนะ ประกวด
ประกวดเออก็เป็นเรียกว่าเป็นนางนพมาศเป็นโซนแบบโซนวัฒนธรรมไทยลุ่มแม่น้ำไม่ใช่สิเออใช่ลุ่มแม่น้ำที่เป็นทาง่ยาวอ๋อชอบโซนนั้นเหรอสำหรับเนยเนี่ยเนยก็จะชอบโซนที่เป็น
อ่า ใช่ ใช ค่ะ
เขาวงกต อ่ะ เพราะอะไรรู้ป่ะมันเป็นการท้าทายอย่างหนึ่งนะในการที่คุณจะเข้าไปมันลึกลับอะเพราะโซนทุกโซนอะมันมันเหมาะกันอยู่แล้วแหละกับตุ๊กตาหมีอะที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็มีเสื้อผ้าแต่ว่าโซนเขาวงกตนี่
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเรา ไม่บอกเลยว่าแบบใครที่แบบไม่เจ๋งจริงอะหลงแน่นอนค่ะแต่ถ้าอยู่กับเนยนะคะไม่หลงอย่างแน่นอนค่ะคุณผู้ชม
ใช่ เอาอีกแล้วค่ะไม่หลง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 อะไรคะไม่หลงหลุมรักเอ้ยไม่อะไรหลงหลุมรักตกหลุมรักเอ๊ยยังไงเนี่ยพูดผิดพูดถูกตลอดเลย
โอ้ยไม่ใช่ เออ พูดกับพี่ตู่ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะคะแต่ว่าอยากจะบอกว่าสถานที่ดีๆแบบนี้เนี่ยมาได้ทุกเพศทุกวัยเลยจริงๆนะ
<laughs> ใช่ใช่ไม่เฉพาะว่าเออคุณเป็นเด็กผู้ใหญ่มาไม่ได้ไม่ใช่
เออ ใช่ โอ้โหเป็นสถานที่ที่ดีมากๆแล้วก็อยู่ไม่ไกลกรุงเทพของเราอยู่ที่ราช
ค่ะ ใช่
ราชบุรีที่นี่เอง
ใช่จริงๆแล้วนะคะใครที่ว่างสักครึ่งวันนะจริงๆแล้วมาได้นะไม่จำเป็นต้องแบบเต็มวันหรือสองสามวันหยุด
ใช่ ถูก ใช่แต่ว่าถ้าสมมติว่ามาอยู่ทั้งวันนี่คุ้มอ่ะ
แล้วก็มาที คุ้ม
เพราะเปิดตั้งแต่เก้าโมงจนถึงห้าโมงเย็น
ใช่อันนี้เป็นเทปที่เท่าไหร่น้องเนยเทปที่
เทปที่สอง
เทปที่สองแล้วเชื่อไหมว่ายังเดินไม่ทั่วค่ะ
อืม
ใช่
แต่ว่าเราก็เก็บภาพบรรยากาศ
ใช่
ทุกส่วนมาให้คุณผู้ชมดูแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมเข้ามานะจะได้แบบลิ้มรสอย่างเต็มที่ถ้ามาเองจะได้เห็นแบบโอ้โห
ใช่แล้วค่ะ
เต็มอิ่มอย่างแน่นอนค่ะก็อย่างที่บอกนะคะว่าที่นี่เขาเปิดทุกวันยกเว้นวันพุธเพราะวันพุธเขาจะปิดปรับปรุงนะแบบเหมือนกับเอาตุ๊กตาไปซักบ้างไปอะไรบ้างอะไรอย่างงี้
ค่ะ เปิดตั้งแต่กี่โมงนะเก้าโมง
เก้าโมงถึงห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็นโอ้โหและที่สำคัญเวลาเดินเดินเหนื่อยไปมีอะไร
ใช่แล้ว มีร้านอาหารมีร้านกาแฟให้นั่งพักนั่ง่ชิลแล้วก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆมากมายเลยเรียกได้ว่าเต็มอิ่มแน่นอนสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากจะติดตามกิจกรรมข่าวสารต่างๆของสุนทรีแลนด์แล้วก็สามารถไปที่เว็บไซต์ของเขาได้เลยหรือว่า
ใช
Facebook ก็ได้เออโอ้โหและนี่ก็คืออยู่ในช่วงสุดท้ายจริงๆหมดเวลาของเราแล้วจ่ริงๆแต่ก่อนที่เราจะจากกันไปก็ต้องมีคำถามท้ายรายการอย่างแน่นอนคำถามมีอยู่ว่า
ใช่แล้ว ใช แน่นอนค่ะคำถามมีอยู่ว่าโซนตุ๊กตานะคะในสุนทรีแลนด์ของเรานะคะมีกี่โซนอ่า
ใช่แล้ว โอ้โหเรียกได้ว่าง่ายมากๆเลยค่ะอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปแล้วว่ามีทั้งหมด
ค่ะ
โซน <laughs> เออ
โอ้โห <laughs> ตอบเองได้ไหมอ่ะ
นี่พูดมาขนาดนี้แล้วของรางวัลดีกว่าของรางวัลจะเป็นอะไรรู้ไหมคะเป็นของที่เรามาสุนทรีแลนด์แล้วแดนตุ๊กตาต้องเป็นตุ๊กตาอย่างแน่นอนเลยเรียกได้ว่าอยากได้เอง
อ๋อ อยากได้อ่ะ
ปิ้งนี่ค่ะคุณผู้ชมโอ้โหน่ารักมากเลยอยากได้เองอ่ะพี่ตู่ตอบเองได้ไหมเดี๋ยวไปพิมพ์ตอบในแฟนเพจ
ก็ว่าอย่างนั้นแหละค่ะ
นี่แค่นี้ไม่พอนะคะนี่ดูแพ็กเกจน่ารักแล้วนี่ก็มีแผนที่ด้วย
น่ารักมา
นุ่มนิ่มด้วยอะนุ่มนิ่มด้วยอะเอาละค่ะ ใครที่รู้คำตอบนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ตอบคำถามมาที่แฟนเพจรายการเลยค่ะ โอ้โห ใครที่ตอบเป็นคนแรกก็จะได้ไปเลยตุ๊กตาตัวนี้จาก
ใช่แล้วค่ะ
สุนทรีแลนด์น่ารักมากโหอยากจะเก็บกลับบ้านเองอะแพ็กเกจก็น่ารักอะ
น่ารักน่าหลง
เอาละค่ะ หมดเวลาของเราสองคนแล้วจริง ๆ ค่ะ ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยขโมยกลับบ้านแล้วนะ
อยากไปเล่นอีกอ่ะ
nineteen eighty-nine or maybe
น่ารักไปต่อไหมอ่ะ ยังไม่จุใจเลยอ่ะมีข้างในอ่ะ
โอ้ไปเลยไปเลย
ถ่ายรูปอีกดีกว่า
Chasing you 'cause you all I want. Like you, you got what I need. And if not, I'll just pretend until I can get your friend. I'm playing out. But maybe there's a little truth sprinkling them. We be catching eyes and I can see the twinkle in them. Thought we'd be together till I seen the wrinkle in them. But I guess not.